ผม ไม่รู้ผมจะทำยังไง ผมเสียหัวผมก็เลย ขับรถมาเรื่อยๆจนมาถึงนี่ผมมีโอกาสได้มาเรียนเมื่อ5 ปีที่แล้วครับ ซึ่ง ตอนนั้นน่ะผมทำอ้อยอยู่ที่ประมาณ 3,500 ตัน เหนื่อยท้อ อยู่กับแม่2 คน แม่ก็อายุ64จน มาถึงปุ๊บ ได้เรียน ว่าทำไมเราทำงานไม่เหลือตังค์สักบาททำไมเรามีแต่หนี้ทำไมเราอยู่ทุนกำไรปีนึงได้แค่แสนสองแสน ทำให้กลับมาคิด เรียนปุ๊บลองเดี่ยว วิ ใช้แต่เครื่องมือคนงานไม่กี่คนทำได้จากอ้อย 3,500 ผมกลับไป ผมซื้อเครื่องปลูกผมซื้อคาราเวซื้อ MPI ไปเพราะว่าผมเห็นหน้างานจริงที่อาจารย์ทำให้ดู ผมทำปีแรกปุ๊บผมได้10,000 ตัน
โอ
จาก 3,500
้ สุดยอดเลย
10,000 ตันนี่ก็คือ ผมไปอ้อนขอรถไถ1 คันจากเดิมผมมีอยู่1 คันเป็น2พอเสร็จปุ๊บผมได้10,000 ตันผมรู้แล้วว่าอ้อยผมมี10,000 ตัน ผมเข้าไปหาเจ้านายผม ผมบอกว่า ปีนี้ผมจะมีอ้อยประมาณ 25,000 ผมขอรถตัดได้ไหม1 คัน เจ๊ให้รถตัดผมมา1 คัน พอปีอีกปีนึงผมทำแบบนี้อีกแต่ผมมีเวลาเหลือเฟือผมไปทำให้ลูกไร่ผมด้วย
อืม
40,000 ผมไปขอรถตัดอีก1 คัน ทำแล้วทีนี้ได้รถพ่วงมาอีก4 พ่วงรถไถมาอีก3 คัน ผมก็ทำจนมาปีสุดท้ายเนี่ย
ว้าว
ผมวางแผนใช้หนี้ใช้สิน อีก2 ปีผมหมดหนี้ ทั้งหมดที่ผมขอเข้ามา รวมทั้งซื้อที่ดินซื้อรถซื้ออะไร หลักการทำงานของไร่ก็คือ ถ้าเกิด ใครทำให้เราไม่ได้ หรือว่าทีมงานเราทำไม่ได้ เราไปหาสมมติว่าผมปลูกอ้อยอยู่ประมาณ3 อำเภอ อยู่สตึกอยู่พุทธไธสงแล้วก็จอมพระ ผมจะหาเจ้าที่ เจ้าที่นี่ก็คือ น้องๆที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็พาน้องๆมาหาความรู้เสร็จปุ๊บน้องๆทำให้เราได้ เรา ไปหาที่มาผืนหนึ่งเราแบ่งให้น้องน้องก็ทำตามระบบที่เราต้องการ ขอแค่ทันเวลานาทีทองใครทำให้เราก็ได้ไม่ใช่เราต้องทำเอง เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่น พอผมมีทีมงานช่วย support ผมเรื่องที่เรื่องทางจากเครื่องมือจากโอกาส ทำทันเวลาผมก็มีเวลาไปหารับจ้างตัดอ้อยทางไกล กลายเป็นว่าตอนนี้ ผมสร้างทีม support เรื่องอ้อยผม จากเครื่องมือกลายเป็นว่าผมวิ่งหารับจ้างตัดอ้อยทางไกลเอา ซึ่งปีที่แล้วผมได้เข้าหีบให้โรงงานประมาณ 30,000 ซึ่งผมทำอยู่ว่าแค่2 คนผมกับแม่ ทำให้รู้ว่า เครื่องมือนครสวรรค์เนี่ยนะ ไม่ได้โกหก พูดก่อนปีแรกกว่าจะได้10,000 ตันมาผมทำอ้อยแบบคนขี้เกียจผมทำอ้อยวิดีโอคอล ถ้าเกิดผมไม่รู้นะอาจารย์ยังไม่ว่างผมนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละนั่งรอคารถไถ อาจารย์สเปคอย่างนี้แบบนี้ได้ไหมอาจารย์ผมวิดีโอคอลอย่างเดียวผมจะไม่โทรถามผมจะวิดีโอคอลเอาไปให้เป๊ะเป๊ะผมต้องทำได้กว่าผมจะสอนคนอื่นได้กว่าผมจะใช้คนอื่นได้ แล้วที่สำคัญ ต้องโง่ให้เป็น ไม่ฉลาดถ้าเกิดคนไหน ฉลาดผมจะไม่กล้าคุยด้วยผมจะไม่กล้าสอนงานให้เขาเพราะว่าทำยังไงเขาก็ไม่มีวันเชื่อหรอกแล้วเขาก็ไม่พัฒนาไปข้างหน้าผมก็ไม่กล้ามอบงานให้เขา แม้แต่เครื่องมือนี่ ลูกไล่ผมอะไรผม ผมจะหาเครื่องมือจากนครสวรรค์ให้เขาแหละ ก็ใช้เกี้ยวโรงงานนี่แหละทำไงเราจะผลักดันคนนี้ได้ผมจะหาคนสร้างอ้อยไว้ให้ผมตัด ผมคิดอย่างนั้น เครื่องมือ มอบมาให้เขาให้โอกาสให้เขาถึงว่าเขาลำบากรถไถเครื่องมือ กลุ่มของผมนี่กลุ่มสร้างอ้อยมีอยู่6 กลุ่มอยู่ในบ้าน เครื่องมือสำคัญที่ผมต้องเอาให้เขาให้ได้เลย คือ1 MPI กับซิก2ตัวนี้คือเป็นปัจจัยมาก ส่วนเรื่องร่องเดี่ยวร่องคู่น่ะ ผมเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้ตัวนั้นคือเขาทำไร่เขาเองแต่ของผมต้องเป็นร่องเดี่ยว มันตอบโจทย์มันง่ายครับต้นทุนก็ถูกมาก มัน ต้องขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ครับ ที่มอบโอกาสให้ทุกๆอย่าง จนปีนี้ก็โชคดีครับ ไปได้แฟน พ่อตาก็มีอยู่600เหมือนกัน ครับ ก็พ่อตาก็มีอยู่600ก็เลยมองว่ามันไม่ใช่ปัญหานะสำหรับการทำอ้อย เพราะว่า เรามี อาจารย์ให้เราดูเราไม่ได้หรอก ซื้อเครื่องมือตามใบโฆษณาครับ เราซื้อเครื่องมือตามทฤษฎีตามหน้างานที่เราเห็นจริง เราก็ไม่เคยมีเครื่องมือบริษัทไหนที่สอนเราขนาดนี้ส่วนมากเขาขายเขาปล่อยเราทิ้งครับ แม้กระทั่งเซลล์ที่ขายรถไอ้พวกที่ตามรักเราก็มีแค่ไฟแนนซ์ โอเคครับขออนุญาตขอบคุณครับ